น้ำหน่อยเองเนาะ คำละพวงเลย
เปื่อยดีเนาะ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบ มื้อนี้มากับพี่อ้ายนะครับ ได้ไส้ตันเนาะพี่อ้ายเนาะ
มื้อนี้ได้ไส้ตันมาพี่น้องไส้ตัน
เบิ่งพี่น้อง โอ้ ได้มา 2 โลกว่าอยู่
ไส้ตัน ต้มเปื่อยๆ
2 โลครึ่ง
กับน้ำพริก
ไส้ตันครับ น้ำจิ้ม เป็นแจ่วส้มๆ บักพริกสด ปรุงส้มๆ แต่ใส่ปลาแดก เพราะว่าชอบ มีบักเขือเนาะ
เขือผัก มี
ต้นหอมผักชีเนาะ
ต้นหอมผักชีผักบัวน้อยๆ
เอา
พี่น้อง
ข้าวเหนียวพี่น้องเมืองน้ำ
นี่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นี่ข้าวเหนียว ติ๊บข้าวเหนียว ติ๊บเก่า
มาพี่น้องมา
สุดยอดเลยข้าวเหนียวพี่น้อง
ไส้ตัน
ฮ้อน
มาเป็นพวงเลยบัดนี้
โอ้
ลวกเอาล่ะ บ่แม่นต้มดอก ลวกแบบกรุบ
ๆ แก้คาวก่อนจังหน่อย
แต่ก็ต้องเรียกน้ำย่อยคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตละกัน อ่ะ ให้พี่อ้ายก่อน
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
<laughs> โอ้ แก่ไปกินข้าวแซ่บสิดอกพี่น้อง เอาพี่เอาก่อนเลย
เอาแล้ว
บ่ได้แนะนำให้แก้คาวตามนะพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
เอา ผมก็ขออนุญาตแก้คาวกันล่ะ
เบิ่ง
ขออนุญาตครับ
ไส้ตันพี่น้อง
เป็นไงหื้อๆ เนี่ย โอ้ แจ่วคนละถ้วยเด้อครับ เหนียว เอาว่ากินไส้ตันเป็นพวงมันยังแซ่บตัว
เหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง สุดยอดเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้
โอ้
แซ่บคือเก่า
มะนาวมี กับมะนาวหอม
นี่มาเปรี้ยวนะ อ๋อ
มันสม
เปรี้ยวหน่อยเองเนาะ คำละพวงเลย
เปื่อยดีเนาะ
อืม
ผักบัว หอมบัวพี่น้อง หอม
ตั้งได้แล้วมั้ง
ตั้งไว้ เนี่ยเนาะ ไส้ตัน โอ้ ตัวนี้มันแซ่บ
จับมันละ กรุบ
ๆ น่าสม ผักชี หอม
แจ่วเป็นไงแจ่ว พอดีป่ะ
แจ่วแซ่บ
มาบอกหน้ามันบ่
ฮะ พี่น้อง โอ้ นี่ กินตัวนี้มันก่อน พี่น้อง นี่ ตัวสุดนี่
หม่องตันมันสิกรุบๆ มันนี่บ่คาวเด้อ
บ่
ว่าเป็นหยังวะ แก่คาวไปเด้อ
เส้นพริกเปรี้ยว น้ำพริกส้มๆ โอ้
เขือแก้ว มื้อนี้บ่ชวนคุยเด้อ หิวข้าว
กับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย ไส้ตันพี่น้อง โอ้ เอาบักนาวเข้าไปก่อน
แก่
บ่แก่ดอก พอดีนะ
แม่นบ่ มันสิพอดี หวาน
อืม
มา แบ่งให้นำ
คนละครึ่งเฮา แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน
อ้าว
บักนาว ส้ม
เขียวอ่อน
เนื้อมันพอดี เขียวอ่อน อ่อนเนาะ บ่ถืก เจ้าสลากบ่ถืก
จ้ะ โอ้ แล้วมันมีแซ่บแฮง
แซ่บแล้วจนเบิด
แซ่บไม่หิว
หิวนำ
หิวนำ
แซ่บเนาะ โดนๆ จนกินทีหนึ่งพี่น้อง
ต้องโดนอยู่เลย โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง เอ้า
แซ่บพี่น้อง
โอ้ มื้อนี้แซ่บ แซ่บดีเลย แล้วก็กรุบๆ เนาะ ครับ มื้อนี้จัดเป็นไส้ตันนะพี่น้อง ไส้ตันลวกเอาได้ บ่ได้ต้มเด้
ลวก
มันกำลังกรุบพอดี บ่มีคาวเลยมื้อนี้ เข้ากับแจ่วส้มๆ ยังเข้ากันแบบนี้ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ คลิปไส้ตันเนาะ กินเป็นพวงเนาะ
เออ กินเป็นพวงพี่น้อง
ครับ ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้
คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้พี่น้อง
พบกันคลิปหน้าครับ
พ้อกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ